3 สัญญาณนะคะที่บ่งบอกว่าตอนนี้คุณกำลังเจอคู่ชีวิตคุณแล้ว หรือแม้กระทั่งคนที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยในอนาคตจนแก่เฒ่านั่นเอง สัญญาณที่ 1 คือความรู้สึกที่คุณได้รับเวลาอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุข อันนี้มันจะออกมาจาก inside หรือว่าจากข้างในของคุณเลย โดยที่มันไม่ใช่แบบ คือคุณสัมผัสได้ว่าคุณรู้สึกแบบมีความสุข คุณรู้สึกไม่ได้กังวล คุณรู้สึกแบบเป็นตัวเอง คุณรู้สึกแบบ เฮ้ยมันดีอ่ะ อันเนี้ยอารมณ์ของคุณมันจะรู้สึกแบบเบาสบาย แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้เวลาอยู่ด้วยแล้วทำให้คุณเป็นธรรมชาติและเป็นตัวเองมากที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อที่2ค่ะ คือคุณจะรู้สึกได้เลยว่า support ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะตัวเขา support คุณ หรือบางครั้งคุณจะรู้สึกว่าเวลาที่คุณจะ support เขาด้วยเนี่ย คุณไม่ได้รู้สึกแบบเสียดาย หรือไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่า แต่มันเป็นอารมณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณ support เขาด้วยความเต็มใจอ่ะการ support ในที่นี้นะคะ ก็อย่างเช่นในเรื่องของ การดูแลซึ่งกันและกัน อาจจะมีเลี้ยงข้าวกันบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้แค่เขาอะมาดูแลคุณอย่างเดียว แต่คุณสามารถที่จะดูแลเขาได้ด้วยความเต็มใจนั่นเองค่ะ อันนี้คือการ support ที่คุณสามารถสังเกตจากตัวคุณได้นะคะ step ถัดไปข้อที่3ค่ะ เวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยจะมีความรู้สึกที่คิดถึงกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะคุณหรือเขานะคะ ต่อให้จะอยู่กันคนละประเทศ บางคนเป็นคู่รักที่อยู่กันคนละประเทศ แต่ความรู้สึกเนี่ยคือส่งถึงกันคิดถึงกันตลอดเลย หลังจากที่ ไม่ได้เจอกันแล้ว หรือว่าเขากลับไปประเทศของเขาก็ยังมีการ contact นะคะ ติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ยังมีการ plan ที่จะมาเจอกันอีก อันนี้คือสัญญาณที่คุณสามารถสังเกตได้ว่าตอนนี้คุณกำลังเจอคนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคุณแล้ว หรือว่าเรียกว่าคู่ชีวิตของคุณนั่นเอง ทีนี้หลายคนบอกว่าโค้ชเชมค่ะมันจริงมากๆเลยอย่างที่โค้ชบอก ตอนนี้หนูกำลัง คุยกับหนุ่มต่างชาติแบบนี้อยู่แต่ติดปัญหาเรื่องเดียวคือในเรื่องของภาษานะคะ ซึ่งโค้ชจะบอกเลยเนาะว่าภาษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องค่อยๆฝึก และให้เวลากับตัวเอง เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะแบบว่า7วันแล้วคุณจะพูดได้ คือพูดได้จริงนะ แต่ว่าหมายถึงพูดได้ในระดับหนึ่งที่ไม่ได้เข้าใจแบบลึกซึ้ง แล้วก็ไม่ได้รู้ศัพท์เยอะอะไรขนาดนั้น แต่พอพูดได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่คุณจะต้องเป็นการเรียนรู้และพัฒนาต่อเนื่องในทุกๆวัน คือพูดง่ายๆว่าอ่ะเป็นไปได้ไหมที่คุณจะเรียนภาษาอังกฤษวันละ 30 นาทีอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของภาษาโค้ชเชมมีคอร์สนะคะที่มีชื่อว่า Basic English นะคะ สื่อสารได้มัดใจฝรั่งค่ะ คอร์สนี้นะเหมาะกับสาวๆมือใหม่ที่เริ่มเดินสายฝอแล้วก็พื้นฐานภาษาอังกฤษคืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานเลยนะคะกำลังเริ่มต้นเดินทางสายฝอแล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าเรียนใน คอร์สเรียนที่มีคนจำนวนเยอะเพราะบางทีก็จะรู้สึกเขินๆเนาะในคอร์สนี้จะเป็นคอร์สออนไลน์ซึ่งคุณสามารถเรียนได้ตลอดเวลาเลยนะคะที่คุณสะดวกเนาะซึ่งโค้ชชะเอมได้จัดมาทำให้คุณเรียบร้อยแล้วเป็นพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษที่ไว้คุยกับแฟนต่างชาติแล้วก็มีภาษาที่เวลาที่เราจะใช้คุยกับหนุ่มฝรั่งอ่ะเป็นภาษาที่มันเป็นภาษาสำหรับคู่รักอยู่ในนั้นด้วยใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ